ขณะนี้เป็นเวลา 11:45 นาทีนะครับ น้าหนึ่งกำลังเข้าไปในนิคมเกตเวย์นะครับ เพื่อ ไปรับน้าอ้อนะครับ ไปทำธุระกันนิดหน่อยที่สนามชัยนะครับ มันเป็นวันเสาร์นะครับนี่นะครับนิคมเกตเวย์ซิตี้นะครับ หนทางก็ ดีใช้ได้นะครับผมก็จะมีซ่อมบ้างอย่างนี้น่าจะลาดยางยาวนะครับ จะดีฝ่ามันจะนุ่มฝ่าแล้วก็ มันไม่ก็เคาะกร่อนด้วย ฝากนายกมากันนะครับลาดยางไปเลย <laughs> นี่ครับบรรยากาศในนิคมนะครับ ที่ใครยังไม่เคยมาก็ดูซะนะ นี่นั่นหนึ่งถ่ายให้ดูแล้วนะครับ นี่อันนี้เข้าข้างหน้าเลยนะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันนะครับนี่นะครับ ตามรถคันหน้าเข้าไปนะครับผม โอเค หอพักก็มีเยอะนะครับ แถวนี้ ใคร มาสมัครงานแถวนี้อยากพักแถวนี้ก็มีให้เลือกเยอะนะครับ เยอะเลยล่ะ นะปลายทางนะครับหอพักฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดใหม่นะครับ ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ตลาดเจ๊กุ้งนะครับ เกตเวย์นะครับ กำลังซื้อลอตเตอรี่อยู่ใครก็ไม่รู้ นะครับผมเนี่ยไว้ข้างหน้านะครับ ถนนเบี่ยงนิดนึงนะครับต้องใช้ความระวังนิดนึงนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอรถไปก่อน โอเค โอเค โอเคครับ นี่ครับเซเว่นนะครับเซเว่น มีเซเว่นมีร้านถ่ายรูปมีกาแฟสด ร้านตัดผมร้านซ่อมมือถือร้านอาหาร ร้านนวดนะครับ สถานีล้างรถหยอดเหรียญร้าน PU โฟม นะครับ เยอะแยะเต็มบดาไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เรือนคำหอม นะครับซุปเปอร์มาร์เก็ต นี่กำลังจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ตลาดเพิ่มสุขก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตลาดเพิ่มสุขมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น เหมือนสนามบอลหญ้าเทียมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนิคมกันนะครับ เข้าข้างหน้าเลยนะครับ รอบที่แล้วพาน้าอ้อยพาเข้าข้างหลังนะครับ แต่ว่ารอบนี้น้าหนึ่งพาเข้าข้างหน้านะครับ ไปดูกันครับ ใครสนใจนะครับที่จะ ซื้อที่ดินในนิคมเกตเวย์นะครับ ติดต่อด้านหนึ่งน้าอ้อยได้นะครับผม มีขายนะครับด้านหนึ่งขายแปลงแล้วน้าอ้อยก็ขายไปหลายแปลงแล้ว นะครับ
ขอโทษที พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
สิริใจเย็นครับอย่าเพิ่งไปสิริ นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นโรงใหม่นะครับอะไรนะ นึกชื่อไม่ออกอะไรวะ <laughs> บริษัทอะไรก็ไม่รู้นะนะครับ เปิดใหม่นะครับ นี่นะครับในนิคมก็จะมีเซเว่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหอพักของ MDX นะครับนี่ มี Amazon ด้วยนะครับ ไปครับมุมขวาก็จะเป็นโตโยต้านะครับ มุมขวามือฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับผมเกตเวย์สหคลินิกนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายไวบิล สำหรับสมัครงานนะครับว่าโรงงานไหนรับบ้างเขาจะแปะอยู่ข้างในนู้นถ้าหนึ่งจำไม่ผิดนะ นะครับผมเขตนี้เป็นเขตของอบต.สำโรงหัวสำโรงนะครับผม นี่ครับโตโยต้า นะครับ ตรงนี้ก็ นะ อยากสมัครก็ลองติดต่อสอบถามกันได้นะครับ โอเค ขับไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ กีเมนทัล นะครับจำชื่อไม่ได้ตรงนี้อายุรู้ ข้างหน้านะครับขับไปเรื่อยๆนะครับ วันนั้นนะหนึ่งเห็นมีรถสองแถวสีเขียวเกตเวย์สำโรงจากขนส่งใหม่นะครับ ขนส่งใหม่นะมาถึงนี่เลยนะวนเข้าจอดข้างในนี่ เนาะ
กลับรถที่ซอยเกตเวย์ซิตี้ 3
ยังไม่ครับเพราะยังไม่ได้ไปใจเย็นๆ ใจเย็นๆสิริ
อีก 600 เมตรกลับ
เย็นยังไม่ได้ไปใจเย็นๆเนาะสิริ นี่ครับโรงงานนี่ครับที่จอดรถของ STK นะครับ ITK นะครับ อุตสาหกรรมส่งออกนะครับ พอดีไม่ได้เอาโกโปรมานะครับใช้มือถือถ่าย มันก็เลยสั่นนิดนึงนะครับภาพ ดูให้เป็นตัวอย่างนะครับบางกอกกลาสอินดัสเทรียลอย่างนี้นะครับผม ในนี้ก็จะมีหลายโรงงานนะครับให้เลือกนะครับใคร อยากมาสมัครโรงงานไหนก็ลอง search หาดูจากในจ็อบไทยก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโตโยต้าบูชุกุนะครับของเกตเวย์นะครับ นี่ครับกำลังถมที่กำลังไถที่นะครับน่าจะเกิดโรงงานใหม่อีกเยอะนะครับ ใครตกงานก็เตรียมตัวนะครับหรือใครจบใหม่ก็เตรียมตัวมาสมัครนะครับนี่ กำลังไถนะครับ ที่จอดรถของอีซูซูเขานะครับเยอะมาก ที่จอดรถอีซูซูนี่เยอะมากจริงๆนะกระจายไปทั่วพื้นที่เลยอ่ะ โน้นของ US อะไรนะ <laughs> GS USA สยามอินดัสทรีนะครับผม นี่นะครับของอันนี้ Epson นะครับ Epson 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 นี่ นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับที่จอดรถของอีซูซูเขาเยอะครับ เยอะจริงๆนะครับจะส่งนอกเนาะ โอ เค ไปครับในหนึ่งเลี้ยวซ้ายก่อนนะครับไปลำน้ำอ้อนะครับ
กลับรถที่ซอยเกตเวย์ซิตี้ 11
เอาบอกว่าไม่กลับยังไม่ได้ไปใจเย็นๆโอเค สิรินี่มันวุ่นวายมากเลยครับ
ขับต่อไปบนซอยเกตเวย์ซิตี้ 11 อีก 800 เมตร
ครับ อันนี้เขาสำโรงนะครับเขาสำโรงอยู่หน้านะครับนี่โรงงานนี่ที่จอดรถของอีซูซุเหมือนเดิมครับตรงนี้ ตรงก็จะเป็นเดินอาจจะเป็นอีซูซุนะครับ โรงงานอีซูซุนะครับสมัครได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสาขาของ GPS นะครับเห็นเปิดรับสมัครอยู่นะครับ
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเกตเวย์ซิตี้เหนือ
ยังไม่ไป นะครับใจเย็นๆนี่นะครับเดี๋ยวนั้นหนึ่งจะไปรับน้าอ้อนะครับผมก็ทริปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ใครสนใจที่จะมาสมัครงานในคอมเกตเวย์ก็หาข้อมูลดูนะครับถ้าไม่มีรถก็สองแถวนะครับสีเขียว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเกตเวย์ซิตี้เหนือ
ขึ้นที่ อะไรวะขึ้นที่ขนส่งใหม่ฉะเชิงเทรานะครับ โอเคนี่ครับเขตประกอบการเสรีนะครับ ก็ทริปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับอีซูซุนะครับ นะครับผม ชัว
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้าย
โอเค อึบจึงอึบจึง อึบจึงอึบจึงโอเค เดี๋ยวหนึ่งไปก่อนนะครับผม bye bye ไอ้ก่อนโอ้ยเอ้ยซิริ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ไม่เลี้ยวกับมึงหรอก <laughs> เดี๋ยวไปรับเราอ้อก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวไป นี่นะครับนี่ก็เป็น Endo นะครับ Endo Forging นะครับผม Endo Metal ไม่ใช่ Forging นะครับโอเค
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวา
นี่ก็จะเป็นของพื้นที่ของ Isuzu เขานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานสร้างใหม่นะครับ เนี่ยครับไม่รู้โรงอะไรก็ไม่รู้นะครับอ๋อยังไม่รู้นะครับโรงงานสร้างใหม่ นะครับกำลังสร้างนะครับน่าจะมีการผลิตอีก น่าจะมีการรับพนักงานอีกเยอะนะครับผม โอเคเดี๋ยวนะหนึ่งจบแค่นี้กันนะครับผมบ๊ายบายครับ